สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการมาหัดเล่นพิณนำกันนะครับ อ่าในจุดนี้นะครับ ก็คือจุดที่เรามานั่งเฮ็ดคลิปกันเป็นประจำนะครับ เป็นปกติตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ด้านหลังผมนี่ตอนนี้อาจจะเห็นเป็นว่ามันสว่างนะครับ มันคล้ายๆว่ามันแจ้ง แต่ว่ามันเป็นมุมกล้องซื่อๆนะครับ เพราะว่ากล้องมันสิฉายไฟอ่าฉายมาที่ตัวผมนะครับ มันก็เลยเห็นข้างหลังสว่างที่จริงแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมเฮ็ดคลิปอยู่ท่ามกลางพายุนะครับ อาจจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับสิแพนไปให้เบิ่งนะครับสิเห็นชัดเจนมุมนี้นะครับ อันนี้สิบ่ตัวนะครับเนี่ยมันสิบ่ตัวเลยนะนี่คือพายุที่จะเข้ามาตอนนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเร่งคลิปนิดนึงนะครับเฮ็ดไปบางหันเป็นการอ่าเล่นกันแบบว่าอ่า คลิปนี่สิจี้จุดไปตรงที่ว่าเล่นท่อนหัวเริ่มเริ่มต้นนะท่อนเริ่มต้นอาศัยคำว่าท่อนเริ่มต้นท่อนแบบ อ่า ในอ่านอกๆนะครับนอกๆก็คือเสียงต่ำๆนะครับ บานนี้กระโดดมาเข่าเสียงสูงเลยนะครับ ผมสิมาหามาจากตรงนี้นะครับแล้วมาเห่าเข่าตรงนี้เลยสูงสูงสุดแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าการไหลลงมาหันนี่แค่ไหลเสริมให้มันเป็นให้หูแนวทางมันซื่อนะครับว่าพอขึ้นสูงสุดแล้วมันสิไหลลงประมาณใดนะครับ อันนี้เฮ็ดเป็นแค่แนวทางนะครับ มาเริ่มต้นเลยนะครับอ่าเริ่มต้นหัวมันหันนี่เริ่มต้นเริ่มต้นนี่ มันโบแมนว่าต้องเอาเป็นสไตล์โตนะครับ ผมเล่นลูกเล่นไปซื่อนะครับ ใส่เข้าไปให้มันหกหกซื่อดอกแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเล่นไล่ไล่ธรรมดาก็ได้ แล้วก็ นะครับเพราะซอลลานะครับ ลาเนี่ยครับ แล้วก็ขึ้นเลเลย เลเนี่ยมันจะอยู่สิบสี่นะครับอยู่ช่องที่สิบสี่สำหรับเฟสสิบห้านะครับ อ่ะเริ่มต้นครับ เล่นไปก่อนเนาะเล่นไปก่อนให้เบิ่งก่อนเนาะครับอ่ะไล่หัวไล่เริ่มต้นครับ อันสิง่ายสำหรับคนที่มีอ่าไล่เริ่มต้นประจำตัวอยู่แล้วก็สิเล่นง่ายนิดนึงนะครับแต่ว่าขันญาติพี่หน้าใหม่ อาจจะต้องมาเริ่มต้นไล่เริ่มต้นนั่นก่อนนะครับ อ่าบ่ต้องไปเล่นซับซ้อนก็ได้เล่นธรรมดาก็ได้ขึ้นมาทีเดียวเลยก็ได้ครับญาติพี่หน้าใหม่เฮาบ่จำเป็นต้องไปหมุนยองกลับไปกลับมาบ่ต้องนะครับบ่ต้องไปเล่นลูกเล่นหยังเลยนะครับบ่จำเป็นนะครับ แล้วขึ้นเลย นี่ครับ ลา หลุดมาเลย เล จังซี่ก็ได้เริ่มต้น ขึ้นเลย มาที่เลจากลานะครับโดดมาที่เลเลย ง่ายสุดๆเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งส่งง่ายแท้อ่าลองเบิ่งครับ นี่ก็ได้ ง่ายบ่นะครับ อ่าลูกเล่นข้างหน้านี่แล้วแต่ไผสิเสริมเข้าไปนะครับแล้วแต่แต่ว่าเฮาสิเล่นตัวนี้ นี่ครับผม อ่า เริ่ม มาอีกรอบนึงครับโน้ตครับที่มันบานนี้ อ่ามัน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 แตกแขนงมาจากอ่าท่อนที่เขาเรียกว่า จุดพักอย่างหมดนี้นะครับตรงนี้ผมใส่คำว่าจุดพักเป็นศัพท์ของผมเองนะครับ จุดพักจุดหยุดหายใจประมาณนี้นะครับมันมีคลิปที่สอนตรงนี้นำนะครับที่แนะนำหรือว่าแบ่งปันกันในจุดนี้อยู่นะครับก็ลองกลับไปเบิ่งกันแล้วกันในคลิปของช่อง aen channel แอนออนมนะนะครับ มี เล นะครับ นี่ครับ บอกยาก มีเลมีนะครับกลับมาคือเก่าครับตบมาคือเก่ามีพอมี เลมีนะครับบ่ต้องบ่ต้องตีดีดก็ได้แต่ว่าขั้นดีดก็ได้ครับมันจังสิดังเสียงดังนะครับถ้าบ่ดีดมันก็สิเสียงบ่ดังปานใด นี่นะครับ อ่า บอกเป็นโน้ตยากนิดนึงนะ มี เล มี แล้วก็เล แล้วก็ซอน ซอน แล้วก็คือเก่าเลมี แล้วก็สไลด์มา สไลด์ก็ได้หรือยกมาเลยก็ได้ นี่ครับมาเลมาลานะครับ แล้วก็มาที่เลเลย อ่าแค่นี้ครับบ่มีหยังหลาย อ่าอีกรอบนึงครับเพื่อความชัดเจนนะครับเพราะว่า อ่ามันบอกยากมันสีเบิ่งยากมันสีงงนะครับ อ่าโน้ตตามนี้เลยครับ มี เล มี เล ซอน เลมี แล้วก็มาที่เลลาเลยครับ แล้วก็ขึ้นมาที่เล นี่ครับประมาณนี้ครับ มี เลมี เล ซอน เลมี ลา เล นะครับสำเนียง อ่ะแค่นี้ครับอาจารย์อ่ะลองเรียนสดนตรีบ้างครับ ประมาณนี้ครับผม ครับนั่นก็คือไม้ตายนะครับไม้ตายของคลิปนี้นะครับก็คือ สามารถเอาไปเล่น แหวกแนวแล้วก็ไปเล่นเอ่อเขาเอ่นว่าเล่น ประยุกต์นะครับใส่กับลายพิณของเจ้าของได้เลยนะครับบ่ว่าที่อาจารย์เล่นมาแบบใดก็ตามนะครับแต่ว่าวิธีการเนี่ยสำหรับญาติพิณหน้าใหม่โดยตรงเลยนะครับอาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่ที่เขามาใหม่ๆเล่นยังบ่ทันได้เล่นลายขึ้นบ่ทันได้เอาง่ายๆไปใส่ก่อนนะครับ บ่ต้องใส่ เขาเอ่นว่าบ่ต้องใส่วิทยายุทธหลายนะครับเอาแบบง่ายๆแหละจบไวๆนะครับเอาแบบว่าเล่นง่ายๆสามารถเล่นแห่ได้เลยสบายๆเล่นโชว์ได้นะมีต่างหากนะครับบ่ธรรมดาสำหรับคลิปง่ายๆจังซี่อย่าสิประมาทกันละกันนะครับเพราะว่าคลิปแบบเนี้ยหลายๆคลิปที่ผมเฮ็ดมาเนี่ยสามารถใส่ประโยชน์ได้อ่าหลากหลายเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นคลิปประมาณยุ่งยาก อ่าหรือว่าซับซ้อนปานใดก็ตามหรือแม้กระทั่งคลิปง่ายๆแบบคล้ายๆกับว่าเส้นผมบังภูเขานะครับที่ผมเฮ็ดมาหลายคลิป รับรองว่าอาจารย์ญาติพี่นามัยไปใส่ประโยชน์ได้แน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ aen channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคือเก่านะเอาเป็นว่าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ